สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ ลูกค้าคือบุคคลที่สำคัญที่สุดที่มาเยือนเราในสถานที่นี้ เขามิได้มาพึ่งเรา เราต่างหากที่ต้องพึ่งเขา เขามิได้มาขัดจังหวะการทำงานของเรา หากแต่การรับใช้เขาคือวัตถุประสงค์เอกของงานเรา เขาไม่ใช่บุคคลภายนอก เขาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนี้ทีเดียว คำบทกล่าวนี้คือของท่านมหาตมะคานธีค่ะ ได้ให้คำจำกัดความไว้ได้ไพเราะและถูกต้องเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็ไม่มีรายได้ค่ะ และทุกๆปีนะคะ เราก็ทำการแบบนี้แหละค่ะ เราก็จะมีการส่งมอบขอบคุณลูกค้าปีละหนึ่งครั้ง อวยพรปีใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการดูแลลูกค้าไปในตัวด้วยเลยค่ะ ไปทักทายถามไถ่กันนะคะ วันนี้เราก็เตรียมหมวกน่ารักน่ารักนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ พอที่จะเป็นของขอบคุณนะคะ เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ เราไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ แค่มีน้ำใจไปขอบคุณแล้วไปขอพรแล้วก็ไปขอบคุณนะคะ แล้วก็อวยพรซึ่งกันและกัน เป็นประเพณีนี้เราทำมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ปีละหนึ่งครั้งที่จะขอบคุณร้านค้าค่ะ ร้านค้าก็คือลูกค้าของเรา ก็เป็นมุมความสุขเล็กๆนะคะ ที่เรามอบให้กันและกันค่ะ เป็นปีละครั้งนี่แหละค่ะ ร้านค้าคือผู้มีพระคุณของเราค่ะ ถ้าไม่มีร้านค้าเหล่านี้ที่เป็นลูกค้าเรา เราก็คงไม่มีรายได้มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลกันและกันก็เป็นมุมความสุขอีกอย่างหนึ่ง ที่เรามอบให้กันและกันค่ะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ เป็นการสร้าง และเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีแบบยั่งยืนยืนยาวค่ะ เราดูแลเขาดีเขาก็ดูแลเราดีค่ะ เขาก็อุดหนุนและก็ค้ำจุนเราตลอดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีคนให้เราดูแลและเราดูแลเขา เราต้องรักษาและดูแลกันไว้นะคะ ค่ะ นี่คือมุมความสุขนะคะ สุขที่ทำด้วยใจให้ด้วยรัก ทำแล้วมีความสุข เราก็สุขแล้วค่ะ ค่ะ คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ แล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป รวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ